ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
อ่ะสวัสดีทุกคนนะแล้วก็วันนี้อ่าจะมาอัปเดตหรืออัปเกรดนักเตะเพื่อจะเอาไปใช้งานจริงนะครับ จริงๆผมอ่าเปิดการ์ดนะครับหรือเปิดแพ็คเนี่ยได้เจ้าตัวอ่าเปโลนะครับ ได้เปโลมาอ่าเป็นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม แล้วก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ปีโลเนี่ยจริงๆมีตำแหน่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มาใหม่นะครับ มาพร้อมกับอ่ากิจแลกนาล็อกนะมาพร้อมกันเลยนะครับ เข้ามาพร้อมกัน ซึ่งเอาคนที่จะไปแลกตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อ่ะต้องมี หนึ่งร้อยเก้า ตัวนี้ด้วยนะครับ ต้องมี หนึ่งร้อยเก้า ตัวนี้ด้วย แล้วก็มี หนึ่งร้อยแปด สาม ตัว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะว่ามันใช้ หนึ่งร้อยแปด แล้วก็ใช้ตัวอะไรบ้างในการแลกนะ แต่ถ้าเท่าที่ดูมันใช้แค่ หนึ่งร้อยแปด นะ เท่าที่สุด เดี๋ยวดูนะครับ นี่คือตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ทั้งหมดนะครับ ใครที่เปิดแพ็คได้นะครับ ในกิจนี้นะครับ แล้วก็ ได้ตัว หนึ่งร้อยเก้า มานะครับ เราสามารถเอามาอัปเกรดเป็น อ่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ได้นะครับ อย่างเช่นตัวปีโร่นะครับ ที่ผมได้มาก็คือนี่ฮะ มันต้องใช้ อ่า สองร้อย จิ๊กซอว์นะครับ ของจิ๊กซอว์สีทองนะ มันตอนนี้มันมีจิ๊กซอว์สีทองกับจิ๊กซอว์สีเงินนะครับ ก็ใช้แค่ สองร้อย จิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็นักเตะ หนึ่งร้อยแปด อีก สาม ตัวนะครับ แล้วก็คือตัวของมันเองนะครับ นี่ หนึ่งร้อยเก้า นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปั๊บ แล้วก็หา หนึ่งร้อยแปด มา สาม ตัวก็สามารถแลกได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปดู หนึ่งร้อยแปด ก่อนว่าผมมี หนึ่งร้อยแปด กี่ตัว โอ้โห วีดาวนี่น่าจะต้องเอาไว้แลกแต้มฮะ ตัวที่ผมอ่าเล็งไว้ก็น่าจะเป็นอ่าวิกเตอร์เกียวเกเลสนะครับ แล้วก็มุลเลอร์นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ มุลเลอร์เนี่ยเป็นตัวที่ผมแลกอ่าแลกแต้มลีกมา หกหมื่น แต้มเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้มันขาดหนึ่งตัว ผมก็มองอีกหนึ่งตัวในแต้มลีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงเลือกอ่าใช้นักเตะตัวในแต้มลีกในการแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่งแต้มลีกเนี่ยมันได้มาฟรีแล้วมันหาง่ายนะครับ มันหาง่าย ซึ่งเราอยู่ในกิจกรรมอยู่ในลีกของเราเนี่ยเราได้ทุกซีซั่นอยู่แล้ว เวลามันรีหรือมันอะไรเนี่ยมันให้เราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ทำการแลกเชฟเชนโก้ไปแล้วนะครับ หกหมื่น แต้มยังเหลืออยู่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ด แต้ม ซึ่งผมจะแลกเอสเซียนเจ็ดอ่าแลกเอสเซียนไป สามหมื่น แต้มนะครับ เดี๋ยวดู stat ภายในน่าเล่นไหม stat ภายในโดยรวมนะ ผมว่ามันก็เก่งนะครับ ใครที่ยังไม่มีตำแหน่งอ่าหนึ่งร้อยแปด ซี ดี เอ็ม ใช้ ผมก็ว่าแนะนำเป็นไปได้อยู่นะครับ น่า น่าใช้อยู่นะครับสำหรับ หนึ่งร้อยแปด นะ เดี๋ยวแลกไปก่อนแล้วกันนะครับ สามหมื่น แต้มสำหรับเอสเซียนนะครับ เอสเซียนตัวนี้นะผมต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่จะแลกมาใช้นะ ผมแนะนำไปใช้ร่างตัวนีออนดีกว่านีออนหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ที่สามารถอ่าอัพ stat ของอ่าสายลุงได้นะครับ สีลุงได้นะครับ เพราะว่าตัวนั้นน่ะ stat อ่าไม่ห่างจากตัวนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหนึ่งร้อยเจ็ดมาหนึ่งร้อยแปดเนาะก็ถ้าอยากใช้จริงๆนะครับ ก็ไปใช้ตัวนั้นได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสีย สามหมื่น แต้ม หรือถ้าเกิดไม่มีแต้มนะครับอ่ะโอเคครับ เราได้ตัวหนึ่งร้อยแปดมาละอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนกันฮะ ก็คือเข้าไปที่แลกเปลี่ยนเลยนะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปที่การแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ นี่ นักเตะ legend นะครับอ่ะ และนี่คือตัวที่ผมจะแลกเปลี่ยนไปใช้จริงในทีมณตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยยังเปิดไม่ได้ <laughs> ซิโคซิโคเปิดไม่ได้เลยหลายคนเปิดได้ แหมฉาจริงๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราเอาตัวปิโลเข้ามาก่อนปิโลอ่าปิโลเข้ามาก่อน อ่า แล้วก็ร้อยแปดสามตัวที่ผมแลกมาก็คือนี่ครับเอสเซียน มุลเลอร์นะครับแล้วก็อ่าวิกเตอร์เกียวเคเลสนะครับนี่สามตัวนี้นะครับที่ผมจะแลกไปแล้วมันก็จะขึ้นแลกเปลี่ยนสีเขียวๆมาว่าแลกเปลี่ยนได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ผมแลกประมาณนี้ใครว่าคุ้มบ้างแต่ส่วนตัวนะอ่าถ้าเกิดคนใช้งานอาจจะมองว่าไม่คุ้มนะครับสำหรับวิกเตอร์ร้อยแปดเม็ดส้มนะครับแล้วก็อ่าเม็ดแดงมุลเลอร์แล้วก็อ่าตัวร้อยแปดสำหรับอ่าเอเซียนนะครับ แต่วิกเตอร์เนี่ยผมไม่ได้ใช้ละนะวิกเตอร์ที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ละในซีซั่นนี้ผมคิดว่าไม่ได้ใช้ละนะแต่ว่าถึงจะไปซื้อก็ในราคาที่ถูกมากในเม็ดส้มนะครับผมว่าคุ้มนะครับส่วนอีกสองตัวที่มันจะไม่คุ้มเลยก็คือมันเป็นตัวที่หาซื้อไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ โอ วี อาร์ มันข้ามขั้นไปละเอามาแลกร้อยสิบเอ็ดเพื่อจะเอามาดึงทีมก็โอเคอยู่นะครับไหนๆก็ไม่ได้เล่นแล้วก็ถือว่าคุ้มโดยรวมนะครับโอเคแลกไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไปตีขึ้นด้วย แล้วก็เตรียมมาร์คเคไว้แล้วล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะตีขึ้นได้แค่ไหนนะครับ อ่ะโอเคครับ อ่า เอาเข้าทีมกันเลยครับหลังจากแลกมาแล้วครับ ไม่มีการโชว์วาร์ปโชว์เวิร์บอะไรกันเลยนะ โหแลกตัวใหญ่ทั้งทีแล้วพอเอาเปียโลเข้ามานะครับ โอ วี อาร์ ผมก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบสี่ทันทีนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดโดยรวมแล้วรู้สึกว่ามี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก มาแล้ว <laughs> เออ โอ วี อาร์ ไปหนึ่งร้อยสิบหก กันหมดแล้วนะผมเพิ่งจะหนึ่งร้อยสิบสี่เองนะครับก็ประมาณนี้ฮะอ่ะ เอาออกไปก่อนเอาออกไปก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการอ่า อัพ อัพเม็ดเขาหน่อยอัพเม็ดเขาก่อนอ่าตัวนี้ผมจะอัพเป็นพลังงานนะครับหลายคนอัพโล่เพราะว่ายืน ซี ดี เอ็ม ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ผมจะไม่อัพโล่ผมจะอัพพลังผมจะอัพพลังงานเพราะมีเหตุผลของผมอยู่นะครับมีเหตุผลของผมอยู่เหตุผลก็คือตัวนี้น่ะ work rate มันเป็นปานกลางปานกลางนะครับมันไม่ใช่เป็นอ่าปานกลางสูงนะครับหรือว่าอ่าสูงปานกลางมันไม่ได้มันเป็น work rate กลางๆเพราะฉะนั้นนะครับ มันไม่ใช่ work rate สูงสูง บางคนบอกทำไมต้องอัพพลังงานพลังงานมีเยอะแล้วนะครับ ผมต้องการเอามายืนอ่าเล่นในตำแหน่ง box to box ด้วยก็คือตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับอ่าตัวนี้บางคนยังไม่รู้ว่าเล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยนะนี่ครับมันมีตำแหน่ง ซี เอ็ม มานะครับจริงๆอัพโลได้ไหมอัพได้ครับจะได้มีการพุ่งชนแต่ว่าอ่าในในนักเตะที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่เอามาตั้งรับทั้งหมดเนี่ยส่วนมากผมจะอัพพลังงานทั้งหมดเลยนะครับนั่นคือสไตล์เล่นของผมเองนะครับใครที่ถนัดแบบไหนก็ไปสายนั้นเลยนะครับการอัพ stat ไม่มีผิดอัพส่งบอลก็ไม่ผิดนะครับเล่นได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ความถนัดหรือว่า การใช้งานของนักเตะนั้นๆด้วยนะครับหากมี ซี เอ เอ็ม เอาไปอัพส่งบอลยืน ซี เอ เอ็ม มันก็เราก็เล่นได้นะครับอาจจะยืน ซี ดี เอ็ม ไม่ได้ดีเท่าตัวที่อัพโล่อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ อธิบายไว้เท่านี้นะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นดราม่ากันนะครับอย่างแรกเดี๋ยวเราไปตีขึ้นก่อนเดี๋ยวดูมัดเคก่อนมีกี่ตัวสอง สี่ หก เดี๋ยวนะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดตัวที่จริงตีเป็นเม็ดส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตีเป็นเม็ดส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับ อ่ามันได้ตีได้ทีละเม็ดนะ โอเคไป โอเคครับเม็ดแรกของเรา ไปเลยครับเม็ดที่สองครับ ไป ดูชุ่มฉ่ำนะพอมีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอยู่ในทีมนะครับน่าจะเป็นตัวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัวแรกของทีมผมด้วยนะครับตัวนี้ ถามว่าทำไมผมถึงอยากแลกตัวนี้จังเพราะว่า นักเตะตัวนี้นะเป็นนักเตะที่ผมใช้งานมาค่อนข้างที่จะ ยาวนานนะครับแล้วก็ใช้มาตลอดนะครับไม่ว่าจะมาตำแหน่ง ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ผมใช้หมดนะครับ อ่าจริงๆเม็ดแดงผมอยากตีเปอร์เซ็นต์จังเลยอ่ะ ทุกคนว่าตีเปอร์เซ็นต์จะขึ้นไหม กลัวตีเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นจัง อ่ะลองดูแล้วกันฮะตีเปอร์เซ็นต์นับไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมนะ ถ้าตีไม่ขึ้นผมต้องรอมาร์เคอีกนะครับทุกคนนะ แต่ถ้าขึ้นผมก็ประหยัดมาร์เคไปได้หลายตัวเลยนะครับ ไป โอเคตัวเดียวขึ้นเม็ดแดงครับเท่ากับผมประหยัดมาร์เคไปถึงห้าตัวนะครับ โอเคนะครับส่วนเม็ดส้มนะครับ อ่ะเม็ดส้มผมก็จะตีตัวเดียวเหมือนกัน ลองก่อนลองก่อนให้ลองให้โอกาสสองตัวถ้าเกิดไม่สองตัวผมก็จะตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเดี๋ยวดูก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเหลือกี่ตัว ผมจะอ่ะ เท่ากับผมสามารถตีสุ่มได้สองตัวโอเคครับผมจะลองเลยนะครับตีสุ่มสองตัวนะครับ ขึ้นก็ขึ้นนะครับไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าขึ้นก็คือโชคดีของผมแล้วแหละ โอเคแตกครับได้อีกตัวหนึ่ง ถ้าขึ้นก็คือประหยัดมากนะครับ โอเคไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นผมขอตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขอตีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เพราะว่ายังไงกิจนี้อ่ามาร์เคมันแจกเยอะอยู่แล้วเอ้าทำไมผมยังเหลือมาร์เคอยู่อีกเยอะเลย เอ้า เมื่อกี้ผมว่ามาร์เคผมหมดไปแล้วนะ มันใช้กี่ตัวนะสองสี่หกแปด สิบอ๋อใช้สิบตัว อ่ะงั้นผมลองอีกสักสองตัวแล้วกัน เผื่อมันขึ้นเราก็จะประหยัดไปถึงสิบตัวเลยนะทุกคนนะ อ่ะ ถ้าไม่ขึ้นตัวนี้ผมตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอเค น่าจะไม่ขึ้นแล้วครับ อย่างนี้เสียมาเคทิ้งเปล่าๆ ตีร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรกแล้วก็จบ <laughs> อ่ะยังเหลือมัดเคอีกสองตัว ไม่เป็นไรครับ เราตีส้มไปเลย และนี่คือเปียโล เม็ดส้ม หนึ่งร้อยสิบหก แบบถาวร อ้าวละครับ ตัวนี้ แล้วอย่างที่บอกไปครับ นักเตะตัวนี้ผมจะขออัพเป็นพลังงาน ไปเลยครับ อัพพลังงาน แล้วก็อัพ box to box แล้วค่อยมาอัพโล่หนึ่ง ปัง อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ที่ผมจะอัพนะครับ เพราะว่า ผมเคยเล่นอัพโล่มาแล้ว แล้วเคยเล่นลองหลงเล่นไปอัพพลังงานดูนะครับ การเล่นมันแตกต่างกันเยอะมากนะครับ ใครจะว่าผิดไม่รู้ แต่ว่าผมเล่นแล้วมันเก่ง คือจบนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ผมได้อ่าเปียโลเม็ดส้มมาเรียบร้อยเข้าทีมเรียบร้อย เดี๋ยวผมไปขอ train ก่อนแล้วกันนะฮะ มาครับ หลังจากที่ผมอัพเปียโลนะครับ เป็นอ่า อ่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ เม็ดส้ม train สามสิบ เต็มๆแล้ว อัพ อ่า อัพกล้าม อัพพลังงานมานะครับ ก็ได้ฝีเท้ามาที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ การยิง หนึ่งร้อยเก้า การส่งบอล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็การตั้งรับมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ แล้วก็สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นเปียโลตึงๆจบเกมแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปลองดูกันสักหน่อยนะครับ เรามาดูอ่าเช็ค เอ ไอ ในโหมด Manager แล้วกันนะครับสำหรับเปียโลนะครับ ไป ยังใช้เป็นเทคนิคเดิมเทคนิคเก่าที่เราขึ้นมาได้นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็ยังไม่ได้เล่น <laughs> เดี๋ยวพยายามปล่อยเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จะได้เช็คเรตติ้งไปด้วยเลยนะครับ ว่าอ่าสำหรับอ่าเทคนิคนี้จะยังใช้ในแรงแดงได้ดีหรือเปล่านะครับ อ่ามาแล้วครับ ตอนนี้ โอ วี อาร์ เราก็ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เพราะเรายังมี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ยังมี หนึ่งร้อยเจ็ด อยู่หลายตัวนะครับ มา มาดูครับฝั่งเราเป็นฝั่งได้ขึ้นเกมก่อนนะครับ โมดิตฮะ ไปที่กุลิตฮะ ขึ้นออกข้ามไปที่เดวี่ แล้วเดวี่เสียบอลให้เมสซี่ฮะ ฝั่งตรงข้ามสวนกลับทันที ยังไม่ผ่านกองหลังเราครับ เดวี่คืนมาที่เปียโลครับ เปียโล เปียโล คืนไปที่เดวี่ แล้วยังไงครับ มาแล้วกุลิต เหมือนจะเสียบอลครับ แต่ว่ายังได้อยู่ กุลิตได้บอลครับ มาแล้วครับ คาวินชา คาวินชา อืม คาวินชาร้อยเจ็ดนะฮะ ตอนนี้หน้าเป้าของเรา เอาละครับ นี่ครับ ส่งไปที่เมสซี่ฮะ ฟานเปอร์ซี่ เออฟานบัตเทนนะไม่ใช่ฟานเปอร์ซี่ฟานบัตเทนนะครับ กุลิตจ่ายไปที่โมดิตโมดิตส่องไปที่คาวินชาแล้วยังไงครับเหมือนจะหลุดครับแกริตเบลแกริตเบลสับลูกนี้เรียบร้อยฮะแล้วขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ โอ้โห เอาละครับตอนนี้เรามีอ่าแผงหลังที่หนาแน่นแล้วก็มีกองหน้าที่แหลมคมนี่แหละครับเป็นอ่า อาวุธลับอาวุธไหลแรงเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหแล้ว ในนาทีแรกของเรานะครับสับไปแล้วครับแกริตเบลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ เอาละมาดูกันต่อครับนาทียี่สิบอยู่นะครับยังไว้ใจไม่ได้นะครับ คุณลิจ่ายไปที่เมสซี่ฮะ เมสซี่ส่องยาวไปที่วอลเกอร์แล้วคือไม่ด็อกบาร์แล้วยังไงครับฟานบัสเทียนจับบอลไม่อยู่ฮะ น่าจะหมดวาระจริงๆครับนักเตะตัวนี้ เอาละครับกาวิชาคืนมาที่สไนเดอร์สไนเดอร์หักมาแล้วยิงไกลลูกนี้หลุดออกนอกกรอบแน่นอน <laughs> โอ้โหสไนเดอร์นี่สายยิงไกลจริงๆฮะ อ่ะ เออนันเดสเตโอครับ แล้วยังไงครับด็อกบาร์จ่ายบอลอย่างนี้โอกาสพลาดสูงมากครับเอาแล้วครับเสร็จเปียโลดักบอลไม่ได้แล้วสไนเดอร์ยังไงครับเบลจะไปได้ไหมแล้วสไนเดอร์ไปได้ครับสไนเดอร์ไปได้ลูกนี้ฝังแน่นอนโอ้โหแล้วเป็นลูกที่สองนะทุกคน โอ้โห ผ่านไปอย่างละนาทีละลูกนะอย่างนี้ โอ้โห นี่แหละครับเทคนิคที่มันดีและนักเตะที่ยอดเยี่ยมมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เอาละครับตอนนี้ลูกที่สองเกิดขึ้นในนาทีสามสิบเท่านั้นนะครับ ยังไงยังไง ทำไมมันรวดเร็วอย่างนี้ วอลเกอร์ครับคืนเข้ากลางมาที่เมสซี่ เอาละครับโมดริชนะ แล้วยังไงไปแล้วครับสไนเดอร์สไนเดอร์จะหักไหมโอ้โหบอลหลุดเท้านะครับ โอ้ยไม่ไม่น่าเดี๋ยวปล่อยบอลไอเวลามันหมดนะครับ กรรมการเป่าหมดครึ่งแรกครับนำอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์นะฮะ แต่พูดถึงอยากให้อ่าเกมมันทำอ่าอัปเดตในส่วนของ manager ให้เล่นด้วยกันได้นะ manager ให้เล่นกับคนอ่าเล่นกับคนด้วยกันได้นะจะสนุกมากเลยนะครับ หมายถึงแบบว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยครับไม่ต้องมาสุ่มกันแบบนี้นะผมว่าน่าจะ work นะอนาคตอยากให้มีนะครับ ก็อาจจะมีการแข่งขันจัดทีม โอ้โหกุลิตยิงนะข้ามคานไปลูกนี้ เดี๋ยวเช็คสภาพนักเตะนิดนึงฮะ โอ้โหพลังงานยังเหลือล้นทนเหลือไหลฮะ เอาแล้วครับคาวินชายังไงครับคาวินชาเหมือนจะได้อีกแล้วครับลูกนี้โมดิตฮะโมดิตมาอย่างนี้แล้วสับลูกนี้โอ้โหแล้วสบายสบายครับยิงแปรง่ายๆนะครับสำหรับโมดิตนะ โอ้โห แม่หลายคนนี่ต้องมาเม้นบอกว่าเฮ้ย rank อะไรอ่ะมันยิงง่ายเกินไปนะฮะขึ้น rank แดงกันแล้วขึ้นอะไรกันแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับด่าผมเหมือนเดิม อ่ะอยากแจกจ่ายให้คนที่ไม่รู้จริงๆนะครับคนที่เก่งแล้วก็ ข้ามไปได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใจดีก็เอาเทคนิคเอาอะไรมาแจกจ่ายเพื่อนๆกันนะครับเรียกว่าพัฒนาการเล่นกันดีกว่านะครับไม่รู้ไปขิงกันทำไม เอาละครับมาแล้วครับตอนนี้บอลถึงกาวิอ่าแกริตเบลนะครับ โมดิตนะครับเปลี่ยนเป็นมัตติอุสเข้ามานะครับมัตติอุสนี่ก็ยังไม่ส้มนะยังใช้เม็ดแดงอยู่ เบลนะครับลากยาวมานะครับเหมือนจะยังไงอู้แล้วล้มในเขตโทษนะ กรรมการปล่อยเฉยนะครับยังไม่มีการฟาวล์เกิดขึ้น อ่าสวนกลับทันทีนะครับดอกบาจ่ายบอลพลาดครับ ดอกบาล่างนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเฉิดฉายในโหมด Manager เท่าไหร่นะครับต้องอยู่กับเทคนิคด้วยนะ มาอยู่กับเทคนิคแล้วอาจจะ เฉลียวฉลาดโอ้โมดิกจ่ายบอลอย่างนี้ครับอาจจะต้องมีการ เปลี่ยนตัวนะครับแต่ว่า ยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอา เชฟเชนโก้นะครับเข้าไปทำเกมสักหน่อยไม่รู้จะทันไหมนะนาทีแปดสิบสี่แล้วนะครับ โมดิดยกข้ามมานะครับโอ้โหหัวแดงๆนะแต่ยังยกได้อยู่ เอาละครับจะจบที่สามประตูต่อศูนย์หรือว่าจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าฝั่งตรงข้ามนะครับ และนี่ก็ เป่าหมดเวลาเรียบร้อยฮะและนี่ก็คือ การทดสอบเอา ปีโลมาลงตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ครั้งแรกนะครับเล่นโหมด Manager นะครับก็ โดยรวมก็มีให้เห็นนะครับมีให้เห็นในการบล็อกในการ tackle อะไรต่างๆนะครับก็ ต้องลองเล่นสักระยะหนึ่งแล้วก็จะมาสรุปให้ดูนะครับว่า มันเก่งไหมแต่โดยรวมแล้วมันเก่งแหละครับมันเก่งมากๆนะครับใครที่จะเอาไปอัปเดตก็ผมแนะนำให้อัปเดตเลยนะครับยังไงก็เก่งกว่าหนึ่งร้อยเก้าแน่ๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเป็นการเสริมนักเตะแล้วก็ลอง เอ ไอ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่อ่า เล็งไว้ว่าเอ้ยสนใจจะแลกดีไหมนะครับจะเอาดีไหมนะครับ วันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก เม็ดส้ม สามสิบ ของดีนะครับเปียโลยังไม่เห็นการทำประตูแต่ว่า เก่งแน่ๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าไปเจอกันใน live stream เดี๋ยวจะเอาเล่นให้ดูนะครับอยากรู้ว่าเก่งแค่ไหนไปดูใน live stream นะครับหรือจะมาเล่นกับผมใน live stream ก็ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ